สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับโดยเฉพาะนักสะสมมือใหม่นะครับ วันนี้อาจารย์สยามนะครับจะมาแนะนำและก็จะมารับซื้อด้วยนะครับสำหรับใครที่ มีในเหรียญที่เราต้องการนะครับเพราะฉะนั้น ก่อนที่จะชมรายละเอียดของคลิปนี้อาจารย์สยามขอฝากทุกท่านนั้นแชร์คลิปเพื่อเป็นสะพานบุญด้วยนะครับเพราะว่าบางคนนั้นอาจจะถืออยู่ก็ได้แต่ไม่รู้ว่าเหรียญ2บาทนะครับที่ใช้ในประจำวันเนี่ยอาจจะมีมูลค่าสูงก็ได้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีมูลค่าสูงถึง 10,000 บาทนะครับที่อาจารย์สยามจะรับซื้อของทุกคนนะครับเพียงแค่มีเงินแค่6บาทเท่านั้นก็สามารถแลกได้ 10,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทุกคนต้องเอารายละเอียดให้ดีนะครับ มาฟังในส่วนของข้อมูลนะครับเราจะแนะนำกันก่อนนะครับความรู้เกี่ยวกับเหรียญ2บาทนี้นะครับ ในส่วนของเหรียญ2บาทที่เราพบเจอในท้องตลาดนี่นะครับในปัจจุบันเนี่ย ก็ยังเห็นกันได้ง่ายอยู่ก็คือนะครับจะมีทั้งรูปแบบที่เป็น สีเงินนะครับพระเศียรเล็กแบบนี้เนี่ยก็ เป็นสีทองเหลืองนะครับพระเศียรใหญ่แบบนี้2เหรียญนี้นะครับผลิตออกมาคนละปีกันนะครับมีอยู่2ช่วงนะครับ ช่วงแรกๆที่ผลิตเหรียญ2บาทออกมาเนี่ยจะเป็นรุ่นนี้นะครับนี่ฮะ เป็นแบบนี้ ด้านหน้าจะเป็นภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9แบบนี้นะครับแล้วก็เป็นสีเงินเนี่ยอย่างนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้จะผลิตออกมาอยู่ประมาณนะครับ3 พ.ศ. ด้วยกันก็คือที่เป็นสีเงินนี้นะครับแม่เหล็กจะดูดติดนะครับในส่วนของสีเงินที่นะครับพบเจอในตลาดเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่3 พ.ศ. ก็คือ 2549 2500 นะครับ48 แล้วก็ 2550 นะครับ ในส่วนของสีเงินนะครับที่เขาเล่นหากันเนี่ยนะครับก็จะเป็นส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นปี 2550 นะครับที่เป็นสีเงินแบบหาง่ายๆนะแต่ต้องมีจำนวนมากหน่อย ถ้าใครไปเจอสีทองปี 50 เนี่ยมูลค่าสูงเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับข้อมูลการผลิตนะครับ ปี 2548 เนี่ยผลิตมาประมาณ 4 ล้านเหรียญนะฮะโดยประมาณนะแล้วก็ปี 2549 นี่ประมาณ 128 ล้านเหรียญ ในส่วนของปี 50 นี่เป็นปีเปลี่ยนถ่าย นะครับตามข้อมูลก็มีประมาณ100กว่าเหรียญแต่ออกมาใช้จริงๆนี่ไม่เยอะ ก็เลยทำให้ปี 50 นะครับสำหรับเหรียญสีเงินแบบนี้ จะพบเจอได้ค่อนข้างที่จะยากหน่อย นะครับก็ลองพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองเพราะปี 50 เลยมีการเปลี่ยนถ่ายมาเป็นปี 51 นะฮะก็เนื่องจากว่านะครับเหรียญ ที่เป็นสีเงินเนี่ย นะครับตอนที่ผลิตออกมาเนี่ยมันเกิดกระแสดราม่านิดหนึ่งเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าคนที่ใช้เงินเหรียญเนี่ยเหรียญ2บาทนี้เกิดความสับสน ก็เนื่องจากว่าเหรียญ2บาทเนี่ยไปละไม้คล้ายคลึงกับเหรียญ1บาท จึงทำให้นะครับพ่อค้าประชาชนเนี่ยได้เขียนเลข2อย่างนี้ไว้เห็นไหมครับสังเกตดูนะฮะเพื่อให้จดจำนั้นได้ง่ายขึ้นนะครับ พอเริ่มมีปัญหานะครับในเรื่องของการจดจำนะครับเกี่ยวกับเหรียญ2บาท1บาทจึงทำให้ ในส่วนของนะครับกรมธนารักษ์เนี่ยมองถึงความลำบากนะครับของการใช้จ่ายของประชาชนจึงทำให้หยุดผลิตในปี 50 นะครับสำหรับพระเศียรเล็กแบบนี้ นะครับเลยมาเป็นเหรียญรุ่นนี้ครับ เหรียญรุ่นนี้จะออกมาเป็นทองเหลืองนะครับพระเศียรจะใหญ่ที่เรียกกันนะครับซึ่งนะครับมีการเปลี่ยนถ่ายเป็นภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 ให้ดูเป็นปัจจุบันมากที่สุดนะครับนี่ฮะเป็นเนื้อทองเหลืองแบบนี้ พลิกหลังกลับมาเนี่ยนะฮะจะเริ่มที่ปี 2551 นะครับ สำหรับปี 2551 เนี่ยนะครับผลิตมาเนี่ยประมาณ 10 กว่าล้าน ปี 2551 เนี่ยเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะครับใครมีจำนวนมากนะครับเป็นหลัก 200 300 เหรียญหรือ 500 เหรียญหรือ 1,000 เหรียญเนี่ย อาจารย์สยามยินดีรับซื้อนะครับ ยินดีรับซื้อให้สำหรับปี 51 นะขอให้มีจำนวนมากหน่อยให้ราคาเกินหน้าเหรียญแน่นอน นะฮะยิ่งใหม่ยิ่งให้แพงนะฮะยิ่งเป็นถุงยิ่งให้แพงเพราะฉะนั้นใครเจอปี 2551 เนี่ยก็เก็บสะสมได้นะครับพอมีเยอะๆแล้วก็ค่อยส่งนะฮะมาประเมินราคาโดยการแอดไลน์ ID ของเรามานะครับนี่คือข้อมูลนะครับสำหรับนะครับเหรียญ2เหรียญนี้นะครับเอาล่ะนะครับทุกคนครับหลังจากฟังข้อมูลนะครับของ2เหรียญนี้แล้วผมจะให้ทุกท่านนะครับจดจำ3พศนะครับดังต่อไปนี้ให้ดีนะครับถ้าใครพบเจอนะครับในสิ่งที่เราบอกแล้วก็พิสูจน์ได้ว่าเป็นเหรียญที่เราต้องการจริงๆเนี่ยผมให้ราคา 10,000 นะครับมาดูข้อมูลครับ ฝากแชร์คลิปวิดีโอด้วยนะครับสำหรับนะครับนักสะสมนะครับมือใหม่นะครับเพื่อเป็นสะพานบุญร่วมกันเด้อนะครับแชร์ไปนะครับเผื่อหลายๆคนนั้นถือไว้เป็นกรรมก็อาจเป็นไปได้ มาดูข้อมูลที่ผมรับซื้อนะครับ มีด้วยกันทั้งหมดนั้น3จุดที่คุณต้องดูนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงจุดแรกก่อน ที่พศก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะนะครับสรุปให้นะครับว่ามีพศอะไรบ้างและจุดไหนที่ทำให้เราซื้อในราคา3เหรียญ3พศ นะครับ 10,000 บาท ทุกคนสังเกตดูนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับนี่คือเหรียญแรกนะครับพลิกหลังกลับมาไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ จุดที่1นะครับคือปี 2553 นะครับเหรียญแรกนะ เหรียญที่2นะครับ ปี 2552 นะครับนะ เหรียญที่ 3 ปีอะไรนะครับ ปี 2560 นะครับ ใครมีนะครับ3พศนี้นะครับ3พศนี้ดูดีๆนะครับ3พศนี้นะทุกคนนะให้ทุกคนจดจำอย่างนี้นะอันดับแรกเลยนะครับก็คือพศ นะ เดี๋ยวอาจารย์ได้เรียงให้แบบละเอียดนะจะได้เข้าใจกันนะครับว่าแบบไหนขายได้ขายไม่ได้นะครับ3พศก็คือนะครับ เป็นปี 2552 เหรียญ2บาทนะเหรียญ2บาทนะ 2560 นะครับแล้วก็ 2553 นะครับ เหรียญของคุณเนี่ยนะครับเหรียญของคุณต้องเป็น สีเงินแบบนี้ เป็นเนื้อเงินแบบนี้นะเป็นเนื้อนิกเกิลแบบนี้ นะครับปี 52 นะปี 52 นะครับปี 60 แล้วก็ปี 53 นะครับเหรียญของคุณนะฮะจำเป็นอย่างยิ่งฟังอีกครั้งนะครับ ต้องเป็นเนื้อนิกเกิลแบบนี้นะครับเป็นสีเงินแบบนี้เท่านั้นถึงจะซื้อเพราะส่วนใหญ่ที่เจอ3พศเนี่ยจะเป็นเนื้อทองเหลืองแบบนี้ นะครับจะเป็นเนื้อทองเหลืองแบบนี้ซึ่งมันหาได้ง่าย นะฮะส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อทองเหลืองแบบนี้พระเศียรใหญ่แบบนี้แต่สำหรับ3เหรียญนี้ จะเป็นเนื้อนิกเกิลทั้ง3เหรียญ แล้วจุดที่เราจะให้ทุกท่านพิสูจน์เนี่ยคืออีกจุดหนึ่ง นะครับคืออีกจุดหนึ่งก็คือนะครับ3จุดนี้นะครับ3พศเนื้อนิกเกิลแล้วเนี่ย จุดที่ทุกคนต้องพิสูจน์3เหรียญนี้ว่าใช่สิ่งที่เราต้องการไหมนะครับ จะได้รับเงิน 10,000 บาทไหมนั้น ให้ทุกคนนำแม่เหล็กมา นะครับแล้วก็ดูดดูนะครับจิ้ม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 ดู ถ้าแม่เหล็กติด3พศนี้นะครับอาจารย์สยามซื้อในราคา 10,000 บาทนะครับฟังอีกครั้ง ถ้าแม่เหล็กติดใน3พศนี้ที่เป็นเนื้อนิกเกิลนะครับ อาจารย์สยามยินดีรับซื้อในราคา 10,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนใครมีในสิ่งที่อาจารย์สยามแนะนำก็นะครับ LINE ID โชว์อยู่บนหน้าจอนะครับสามารถแอดมาได้นะครับแอดมาหาเราได้ยินดีรับซื้อนะครับซื้อจริงนะครับไม่ต้องกังวลใจยังไงก็ฝากทุกท่านนะครับแชร์คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นสะพานบุญร่วมกันด้วยนะครับให้นักสะสมได้ทราบกันว่าเหรียญสีเงินนะครับ3ปีพศนี้ที่แม่เหล็กดูดติดนั้นมีราคาสูงนะครับขอบคุณทุกท่านที่เกียรติติดตามรับชม Siam Channel ครับหวังว่าคลิปนี้จะดีและมีประโยชน์นะครับ คงต้องลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ
คลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ